สวัสดีค่ะ พบกับสวนกระเจียวหวานของเราเหมือนเดิมนะคะ ปีนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตให้ดูว่าสวนกระเจียวของเราเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยค่ะ อันนี้นะคะ รอบเช้าเราเก็บกระเจียวไปแล้วนะคะ อันนี้เราคือเราจะมาเก็บ เอ่อ รอบตกหล่นนะคะ นี่รอบตกหล่นว่าเราเหลือกระเจียวที่ยังไม่ได้เก็บบ้างหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บ วันต่อไปนะคะ มันก็จะออก เอ่อ เป็นดอกแก่นะคะ นี่ค่ะทุกคน อัปเดตสวนกระเจียวปีที่สามนะคะ ตามมาเลย อันนี้นะคะเป็นสวนกระเจียวปีที่สามที่เราได้อัปเดตนะคะ ก็คือปีแรกจะเห็นว่าฝั่งนู้นนะคะ เราได้ปลูกฝั่งนู้นแล้วก็ อีกฝั่งด้านนู้นนะคะ แต่ว่าตรงกลางตรงนี้ก็คือเรายังไม่ได้ปลูก ทีนี้พอปีที่สองมา หัวกระเจียวมันเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมคะ เราก็ได้ขยาย เอ่อ ขุดหัวกระเจียวบางส่วนนะคะ ออกจากสวนที่เราปลูก แล้วเราก็ได้มาทำการ เอ่อ เอามาขยายพันธุ์นะคะ ตรงกลางของสวน นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเห็นว่ายังเป็นต้นเล็กๆอยู่ แต่ว่าฝั่งด้านข้างสองฝั่งก็คือจะเป็นต้นที่แบบใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า กระเจียวที่ปลูกปีแรกนะคะ เป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ อันนี้เมื่อเช้าแม่เก็บไปแล้วนะคะ แต่ว่า มันก็ยังมีที่แบบว่า เรามองไม่เห็น นี่นะคะ มันก็จะมีที่เรายังมองไม่เห็นอยู่ รอบตกหล่นนะคะ เราก็จะเดินดูว่ายังเหลืออยู่ตรงไหนบ้าง ที่ยังไม่ได้เก็บนะคะ หรือว่าเรามองไม่เห็น นี่นะคะก็จะเป็นกระเจียวของปีแรกนะคะ ที่เราปลูก ต้นพันธุ์ก็จะสูงใหญ่นะคะ ดอกก็จะสวย นี่ค่ะ เก็บให้ดูเลย นี่
เอาไปเทียบกับไอ้ตัว
อันนี้คือเป็นปีแรกนะคะ ปีแรกที่เราปลูก
พวกที่ปลูกใหม่จะเล็กเลย
แต่ว่าอันนี้คือเป็นของ
เทียบ
อันนี้เป็นของปีแรกที่ปลูก ดอกเขาก็จะใหญ่นะคะ
กว่า
ใหญ่กว่า อันนี้คือเป็นปีที่สองที่ปลูก
เทียบกัน
ค่ะ
ชัดๆอืม
นี่ ก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าดูจริงๆแล้วก็คือ
ใหญ่
ไอ้
ฝั่งใหญ่
ปีแรกเนี่ยก็คือเขาจะอุดมสมบูรณ์กว่านะคะเขาจะมีความสมบูรณ์ของดอกมากกว่า
อืม
ส่วนตัวนี้ก็คือ เอ่อ ก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็คือดอกยังจะเล็กอยู่นะคะ
อืม
อันนี้ของปีแรก ต้นเขาก็จะอวบอวบ
มันจะใหญ่กว่า
กว่านะคะ ส่วนเราจะพูดถึงการดูแล
เฮ้ยอีกกันอีกกันอีกกัน
การดูแลก็ดูแลไม่ยากนะคะ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่เคยบอกไปว่า กระเจียวเขาไม่ต้องดูแลอะไรแบบ
ใส่ปุ๋ย
มากมายนะคะ ก็คือเราก็ใส่ปุ๋ย
ไก่
ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้ ใส่ปุ๋ยขี้ควายก็ได้นะคะ แล้วทีนี้ ช่วงที่
ใส่ปุ๋ยขี้ไก่
ใส่ปุ๋ยก็จะมีปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้วัว แล้วก็จะใส่พวก แกบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการบำรุงเขา ส่วนพวกปุ๋ยเคมีก็คือทางสวนเราไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่า เออมันเป็นแบบ คนกินนะคะ คนก็กินเราก็เลยไม่อยากให้แบบมีสารเคมี เท่าไหร่ แล้วก็มีคนถามว่าเราทำยังไงหญ้าถึงไม่ขึ้น ก็คือที่สวนนะคะ จะมีแบบหญ้าขึ้นอยู่ แต่ว่าขึ้นไม่เยอะ เพราะว่าเราใช้ ฟางนะคะคุม
ก็คุมฟาง
ใช่ค่ะ แล้วก็จะคุมฟางมันก็จะทำให้ หญ้าขึ้นไม่ได้บางส่วน แต่ว่าก็ต้องมีแบบ เอ่อมีขึ้นบ้าง
มันก็มีบ้าง แต่ไม่เยอะแต่ก่อนนะรกกว่านี้
<laughs> แต่ว่าก็ไม่เยอะ แต่ก่อนคือเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ว่าถ้าขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า กระเจียวกับหญ้าเขาอยู่ด้วยกันได้ค่ะ แต่ว่าถ้าทำให้ไม่ขึ้นเลยก็จะดี เพราะว่าหญ้าเนี่ยเขาจะมาแบบว่าดูดพวกสารอาหาร พวกปุ๋ยไปจากกระเจียวนะคะ ทำให้กระเจียวแบบ มันดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ต้นมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่ค่ะ ที่เห็นเก็บได้น้อยๆนี่คือเก็บรอบสองนะคะ รอบเย็น นี่เป็นอย่างนี้เลย ตอนเช้าแม่เก็บไปแล้วนะคะ พวกใบนี่เราก็ทิ้งข้างๆเขาเลยค่ะ มันก็จะเป็น ปุ๋ยให้เขาในปีต่อๆไป นะคะ จะสังเกตว่าต้นจะใหญ่กว่าเดิม ตามมาเลย นี่ค่ะ แต่ว่ากระเจียวนะคะ เมื่อครบสามปีแล้วเนี่ยก็คือ ปีนี้เอ่อฝั่งนี้นะคะ ครบสามปีแล้วก็คือเราปีหน้าเนี่ย เราก็จะทำการ ขุดเขาขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเขาขึ้นโคนแล้วก็จะขุดขึ้นมาขยายใหม่ จะสังเกตว่านี่ค่ะมาดูตรงกอนี้เลย คือเขาแน่นนะคะ นี่ค่ะ แน่น แน่นเกินไป แน่นเกินไปก็จะทำให้แบบ ดอกมันจะยาวค่ะ ดอกมันจะไม่อวบ
นี่คือสามารถแยกได้หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ
สิบกว่า
สิบหน่อ
สิบกว่าหน่อ
จะขุดไปปลูกใหม่
ใช่ต้องขุดเพราะว่าอย่าให้เขาแออัดเกินไปค่ะ เพราะถ้า
ก็เยอะเกิน
แออัดเยอะเกินไปมันก็จะดูดอาหาร นะคะ
มันจะ มันจะกอใหญ่แล้ว
ก็คือพอครบสามปีเราก็จะทำการ ขุดเลยค่ะ ขุดออกมาขยาย อืม
เดี๋ยวหมดฤดูเราก็จะขุดออกไปแล้วก็ ขยาย น่าจะฝั่งนู้นนะครับ
ค่ะ สำหรับใครที่ต้องการหัวพันธุ์นะคะ ติดต่อมาทางเพจของเราได้นะคะ เป็นเอ่อดอกกระเจียวหวานพันธุ์เพชรน้ำผึ้งพันธุ์แท้เลยนะคะ พันธุ์แท้เลย
สองอันหลบ
ใช่ไหม
<laughs>
เห็นไหม นี่แหละ ถ้ามันแบบว่าเยอะเกินไปมันก็จะหลบ เราก็จะมองไม่ค่อยเห็น ทีนี้ถ้าจะเก็บ ถ้าจะเอ่อเห็นอีกทีนึงก็คือพรุ่งนี้ใช่ไหม มันก็จะแบบไม่อร่อยแล้วค่ะ มันก็จะบานแล้ว
แบบนี้กำลัง
แบบนี้กำลังอร่อยนะคะนี่
อร่อย อร่อยกินโชว์เลย
กินโชว์เลยเดี๋ยวให้ตากล้องกินโชว์เลย
เลย โชว์เลย โอ้โหขาวมาก
กินได้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารเคมีนะคะ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยชีวะ เอ้ย เราไม่ได้ ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ
อื้อหือ
นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าต้นเขาจะใหญ่
หวานเลย หวาน
หวานไหม
หวานมาก
ต้นเขาก็จะใหญ่ แต่ว่ามันแน่นเนาะ ปีนี้ แน่น
อื้อหือกินสดๆนะครับคือหวานมาก นักตรงนี้อืม
ไหน
ก่อน
เห็นไหมมันหลบ นี่เหรอ
ฟังเสียงครับกรอบมาก
ไหน มองไม่เห็น
ตรงนี้
อ๋อ อันนี้ยังเดี๋ยวพึ่ง อันนี้ให้เขาแบบออก หัวขึ้นมาก่อน
อื้อหือ หวานมากครับ
กินสดนะคะ
กรอบ อร่อย
คนแบบมีอายุนี่ชอบเลย แต่ว่า มันจะไม่ มันจะไม่ขมเหมือนกระเจียวป่าเนาะ
อืม
กระเจียวป่าก็คือมันจะขม แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือกระเจียวป่าก็หายากแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า มันไม่ค่อยมีป่าแล้ว <laughs> หายากแล้วค่ะ ดูแลไม่ยากนะคะ สำหรับใครที่ เอ่อ เป็นมือใหม่อยากจะหัดปลูกนะคะ ดูแลไม่ยากเลย แต่ว่าเราแบบ ต้องเอาหญ้าให้ดีค่ะ นี่
รกเลย
เพราะว่าถ้าเราไม่แบบไม่
ไม่ได้ดูเลย
ไม่เอาฟางมาคลุมก็คือมันหญ้ามันจะขึ้นเร็วมากค่ะทุกคน นี่ ปีนี้ก็คือได้ตั้งแต่ปลูกกระเจียวมาก็คือได้แบบผลตอบรับดีมาก เหมือนแบบปีแรกเขายังไม่รู้หรอกว่าเราปลูกกระเจียว พอเราแบบเอาออกไปขายตามหมู่บ้านใช่ไหมคะ ก็มีคนแบบยังที่แบบเขาไม่เคยกินน่ะ พอเขาได้กินแล้วเขาก็แบบเออมาถามอีกว่ากระเจียวมีอีกไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า แบบปากต่อปาก ปากต่อปากก็คือแบบคนนึงกินแล้วคนนึงมาถามว่าเอ้าไปเอามาจากไหนไปกินมาจากไหนลองกินดูก็ติดใจก็เลยแบบ สั่ง บางคนก็แบบมารับที่สวนเลย
รับหน้าสวน
ใช่มารับหน้าสวนเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเออไม่พอขาย <laughs> อันนี้พูดจริงๆนะคะ ไม่พอขาย เพราะว่าตอนแรกที่เราทำอ่ะไม่คิดว่าแบบผลตอบรับมันจะดีขนาดนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราเริ่มรู้แล้วว่าเออผลตอบรับมันดีนะ คนเขาแบบซื้อไปกินอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยมีแบบโครงการต่อว่าเราจะขยายเพิ่มนะคะ ก็คือจะปลูกเพิ่ม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่อปีหน้าเนี่ยเราจะปลูกตรงไหนนะคะ ก็คือเตรียมพื้นที่ไว้แล้ว ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ปีหน้าเราก็เลยว่าจะขยายเพิ่ม นี่ค่ะ ทุกคนส่องกล้องไปเลย
ตรงนี้มะพร้าว
ค่ะ ตรงนี้ก็คือเราไม่ใช่ว่าเราจะปลูกแค่กระเจียวอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ากระเจียวเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยเขาให้ผลผลิตแค่แบบปีละครั้งใช่ไหมคะ
กี่เดือนนะ
เอ่อ ประมาณห้าเดือนค่ะ เขาจะออกดอกห้าเดือน ห้า เข้าสู่เดือนที่หก เขาก็จะเริ่มแบบ เริ่ม เริ่มแบบ
ผลผลิตน้อยลง
ผลผลิตน้อยลงแล้ว ดอกเขาก็จะไม่ค่อยออกแล้วใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องหาอะไรแบบว่ามาปลูกแซมแซมกับเขาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะปลูกกล้วยกับปลูกมะพร้าวเพิ่ม
ก็กระเจียว
อืม แล้วก็กระเจียว
ด้วยกัน
พันธุ์กระเจียวเพิ่ม
ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์นะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะปลูกอย่างเดียวก็คือไม่ได้แล้ว เหมือนเราก็เสียดายพื้นที่ตรงนั้นอยู่เนาะ ว่าเราไม่ได้หาอะไรมาแซมเขาตั้งแต่แรก
อืม อืม
มันก็เลยเป็นการที่แบบว่าเหมือนระหว่างที่รอนะคะ ระหว่างที่รอเอ่อดอกกระเจียวออกเนี่ย ก็คือมัน มันน่าจะมีแบบว่าผลผลิตอย่างอื่นด้วย ก็เลยแบบเดี๋ยวจะลองปลูกแปลงนี้ดูว่าเราจะเอามะพร้าวกับกล้วยเนี่ยมาแซมด้วย
อืม
นะคะ
แล้วก็มีกระเจียวด้วยสามอย่างรวมกัน
ใช่แล้วก็มีกระเจียวด้วยสามอย่าง แล้วก็จะลองดูว่าเออมันจะเป็นยังไง <laughs> มันจะได้ผลผลิตดีไหม อย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ อนาคตทุกคน เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในปีแรกสำหรับคนที่เริ่มทำเกษตรใหม่นะคะ ในปีที่หนึ่ง ปีที่สองเนี่ยก็คืออาจจะยังไม่ได้ให้ผลผลิตอะไรมากมาย มันก็อาจจะทำให้เราแบบเออท้อบ้างใช่ไหมคะ แต่พอแบบเออเราได้เห็นผลผลิต เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเอ่อออกสู่ตลาดอย่างเงี้ยค่ะ อย่างกระเจียวเนี่ย เราขายแค่แค่กำละสิบบาทนะคะ แต่ว่าก็คือมันก็รู้สึกแบบภูมิใจนะคะ ทุกคนก็คือภูมิใจว่าเออนี่คือเป็นแบบผลผลิตของสวนเรานะ เราตั้งใจทำนะ แล้วมันให้ผลเราจริงๆ มันก็หายเหนื่อยค่ะ
อืม วันวันหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่อะ
<laughs> วันหนึ่งเดี๋ยวนี้เหรอคะ ได้ประมาณแบบยี่สิบสามสิบกรัมประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเราขาย
สองสามร้อย
ใช่เราขายแบบให้ชาวบ้าน ส่งตามร้านค้าคือยังไม่ได้ออกสู่แบบตลาดใหญ่ๆในในในเมืองอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ก็เลยยังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้แบบทำเป็นแบบ ทำเป็นแบบจริงลักษณะแบบจริงจังว่า ว่ากำนึงเราต้องได้เท่าไหร่อะไรยังไง บางคนที่เขามาซื้อหน้าสวนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบเออแถมให้บ้างกำใหญ่ๆให้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขายให้คนในหมู่บ้านก่อน เดี๋ยว รอขยายออกก่อนให้เยอะๆก่อนค่อยจะแบบเออออกตลาดใหญ่ๆ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเอ่อเกษตรกรนะคะที่เริ่มทำสวน เกษตรนะคะ ถ้ามีใครแบบอยากแนะนำอะไรหรือว่าอยากจะปรึกษาอะไรนะคะ ก็ทักมาทางเพจของเราได้นะคะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเพจน้อยของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ